สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของโรงงานนะคะ อยู่ที่โกดังหนึ่งนะคะ อันนี้คือรุ่น 150 ซีซีค่ะ เป็นระบบมอไซค์นะคะ เติมน้ำมันเบนซินเรานี่แหละนะคะ ก็คือใช้น้ำมัน 9195 นะคะ แก๊สโซฮอล์เติมน้ำมันเต็มถังก็ประมาณ 15 ลิตรนะคะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ โครงสร้างค่อนข้างจะแข็งแรงค่ะ เทียบกับแบรนด์อื่นนะคะ แบรนด์นี้ค่อนข้างจะแข็งแรงมากเลยนะ เหล็กก็หนากว่านะคะ แล้วก็ช่วงล่างตรงนี้นะคะ ก็เพลากลางนะคะ มียางอะไหล่แถมให้พร้อมนะคะ มีแดงมีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีสีเขียวนะคะ เครื่องยนต์ 150 ซีซีค่ะ เป็นระบบมอไซค์นะคะ ขับง่ายนะคะ โครงสร้างแข็งแรงค่ะ ต่อไปจะเป็นรถไฟฟ้าค่ะ รถไฟฟ้ารุ่นนี้นะ เป็นรถอเนกประสงค์ค่ะ เป็นด้านหลังนะคะ สามารถเป็นกระบะก็ได้ ยกดัมเทดัมก็ได้นะคะ แต่ว่าบริเวณที่พิงหลังนะคะ สามารถปรับเป็นที่นั่งได้แบบนี้นะคะ นี่สวยมากค่ะ โครงสร้างใหญ่นะคะ จักรยานไฟฟ้าค่ะทุกคน เยอะมาก อันนี้แค่โกดังเดียวนะ รุ่นนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ของโรงงานค่ะนะคะ สีสวยนะคะ สีค่อนข้างจะสวยเลยนะคะ ราคายังไม่เปิดมาให้นะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่งประกอบเสร็จค่ะ อันนี้เราก็มาดูตัวอย่างเฉยๆค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว 79,000 บาทค่ะนะคะ รถไปซื้อกับข้าวนะ เอาไปขับระยะใกล้นะทุกคนค่ะ ขับระยะใกล้ คันนี้ 79,000 บาทค่ะ มีทั้งหมด 4 สีนะคะ เทาแดง ขาว เขียวค่ะ ขอบคุณค่ะ